สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องที่กำลังเข้ามารับชมช่องกินตกเที่ยวแชนแนลนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของบ่าวเล็กนะครับ ในช่องยูทูบนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวเล็กนะครับ ก็ขออนุญาตมาแนะนำนะครับ บางท่าน FC นะครับ ถามเข้ามา เรือใกล้สิแล้วไปนะครับ เดี๋ยวบ่าวเล็กมาพาพี่น้องมาอัปเดตเรือนะครับ ไว้สำหรับตกปลาน้ำไหลฤดูกาลหน้า ฤดูกาลที่จะถึงนะครับ หลังจากที่นะครับ บ่าวเล็กเฮ็ดใช้เวลามาโดนเติบแล้วครับ ในการหาอุปกรณ์นะครับ ซื้ออุปกรณ์มาใส่กะประมาณ 80% แล้วครับพี่น้อง เหลืออีก 20% ก็สิอัปเดตนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวจั่งใดกะพาพี่น้องไปเบิ่งกันนะครับ สำหรับเรือนี่สิใช้ออกหมายตกปลานะครับ บ่ว่าสิเป็นตกปลากดน้ำหลากนะครับ แล้วก็ตกปลาหมายธรรมชาตินะครับ เวลาเฮาเข้าเกาะนะครับ เข้าเกาะ หรือเวลาเฮาเข้าหมายนะครับ หมายที่เฮาต้องการใช้เรือนะครับ เข้าไป บ่ว่าสิเป็นตกปลาธรรมชาตินะครับ ตกหน้าดิน แล้วก็ตกปลาชนิดต่างๆนะครับ เฮาก็สามารถใช้เรือนะครับ เดินทางเข้าไปได้ในหมายบางหมาย หมายบางหมายเฮาก็เข้าไปได้ยากนะครับ การเข้าถึงก็ยากจักหน่อยนะครับ เฮาก็ต้องใช้เรือนะครับ เป็นยานพาหนะนะครับ พาทีมงานนะครับของเฮาไปนะครับ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ สำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ บ่าวเล็กก็บ่ได้ออกหมายนะครับ ก็เลยใช้เวลาตรงนี้นะครับ อยู่ในการประกอบเรือนะครับ ก็สิแล้วนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเป็นจั่งใดนะครับ บ่าวเล็กพาพี่น้องไปเบิ่งครับ ไปครับ ตัวเรือนะครับ ตัวเรือสิขนาด 12 ฟุตครับพี่น้อง 12 ฟุตนะครับ ความกว้างก็สิประมาณเมตร 80 หรือจั่งใดเนี่ย บ่าวเล็กก็บ่ได้วัดเบิ่งนะครับ ลักษณะเรือก็สิเป็นเรือท้องวีครับพี่น้อง ท้องวี นี่ครับ ให้พี่น้องสังเกตนะครับ ท้องวีสิเป็นประมาณนี้ครับ นี่เรือท้องวีนะครับ ออกแบบโดยนะครับ ช่างเรือ นี่ครับ นี่ครับ อู่ต่อเรือเพิ่น ให้พี่น้องเบิ่ง พิษณุโลกเรือตกปลานะครับ เรือท้องแบนนะครับ นี่ครับ บ่าวเล็กก็จองใช้เวลาประมาณ 4 เดือนครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหลักๆนะครับ หลักๆก็คือตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องของบ่าวเล็กเป็นเครื่อง 13 แรงนะครับ AKI นะครับ 13 แรงนะครับ อันนี้คือมาแต่เครื่องนะครับ มาแต่เครื่อง เฮาก็มาซื้ออุปกรณ์ใส่เอา ชุดหลักๆก็สิเป็นชุดหางเรือครับ นะครับ ชุดหางเรือนะครับ ของ 3K ของ 3K นะครับ อย่างดีครับพี่น้องนะครับ กับใบนะครับ เป็นชุดใบมาเลยนะครับ มาพร้อมกันกับชุด ว่าจะเป็นแท่นนะครับ แท่นนะครับ แท่นเรือครับ แท่นเรือ แล้วก็ชุดแคม ชุดแคมจับเรือนะครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง แคมจับเรือ แล้วก็มีแฮนด์นะครับ แฮนด์ แล้วก็คันเร่งนะครับพี่น้อง ก็สิมาพร้อมกันกับชุดหางเรือนะครับ คือขายรวมกันนะครับ เป็นชุดใหญ่นะครับ เป็นชุดใหญ่ เฮาก็สามารถสั่งทางร้านได้เลยนะครับ เป็นชุดมาเลยนะครับ เฮาก็มีหน้าที่เอามาประกอบครับ มาประกอบเข้าครับพี่น้อง แล้วก็สิมีชุดแฮนด์ ชุดบังคับเรือครับพี่น้องนะครับ เครื่องเป็นเครื่อง 13 แรงนะครับ ใบพัด ใบพัด 145 3K 9 นิ้วนะครับ 9 นิ้วครับพี่น้อง 9 นิ้ว ชุดสายคันเร่งครับ ชุดสายคันเร่งนะครับ บ่าวเล็กก็สิโยงมาหาสายคันเร่งนะครับ แล้วต่อมานำแฮนด์นี่ครับ ตัวนี้ชุดหางก็สิแถมมานำครับ นี่ครับ ชุดคันเร่งเรือครับนะครับ เฮาก็มาต่อสายโยงใส่ ดัดแปลงนิดหน่อยครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้นะครับ ส่วนในตัวเรือครับ ในตัวเรือกะบ่ทันได้แล้วนะครับ บ่าวเล็กก็สิตีนะครับ ตีพื้นนะครับ ตีพื้นไว้ถ้าวางของครับพี่น้อง ปกติมันเป็นท้องวีมา เฮาก็ต้องตีพื้น โครงเหล็กมาตีพื้น แล้วก็วางกันไม้อัด 10 มิลนะครับ แล้วก็ปูพรมครับพี่น้อง ช่วงนี้ ช่องนี้ก็สิวางพวกบรรจุคน แล้วก็น้ำแข็งสัมภาระ ส่วนทางนี้ก็สิเฮ็ดช่องไว้ถังน้ำมันครับพี่น้อง ช่องไว้ถังน้ำมันสำรองครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ ด้านหน้าบ่าวเล็กก็สิไว้ถ้าเก็บของนะครับ เฮ็ดไว้ถ้าเก็บของนะครับ ของใดที่เฮาคิดว่ามันสิเปียกฝนนะครับ เฮาก็สิได้เอาใส่แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ ประมาณ 80% แล้วครับพี่น้อง กำลังสิแล้วแล้วนะครับ ก็สิได้พร้อมโลดแล่นนะครับ ในช่วงฤดูกาลน้ำไหลนะครับ หลังหน้าฝนนะครับ หน้าฝนช่วงน้ำไหลนะครับ บ่สิเป็นงานหน้าดินนะครับ งานตกปลากดนะครับ งานหยอดหลุมปลาต่างๆครับ เฮาก็สิใช้ในการเดินทาง สำหรับยานพาหนะเฮาก็เอาใส่รถกระบะไปเลยครับพี่น้อง ช่วงนี้บ่าวเล็กทันได้เฮ็ดไอ้ชุดหางลากนะครับ กะบ่ได้แล้ว ก็สิใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คร่าวๆนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับ อยากเอาไปเฮ็ดนะครับ หรืออยากจะมีไว้สักลำนะครับ ก็เรียกว่ามันก็เป็นงานที่สำคัญนะครับ สำหรับในการตกปลาของเฮานะครับ ไว้แต่ พาพี่น้องออกหมายนะครับ ถ่ายคลิปสร้างผลงานให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเล็กกินตกเที่ยวแชนแนลนะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC นะครับ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนะครับ แล้วก็เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ถ้าว่างบ่าวเล็กก็เข้าไปตอบนะครับ พี่น้องสงสัยหยังก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ในคลิปนะครับ เดี๋ยวบ่าวเล็กเข้าไปตอบครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะ ขอบคุณ FC นะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ สำหรับทริปต่อไปบ่าวเล็กสิพาพี่น้องไปไส ก็ให้พี่น้องติดตามรับชมนะครับ ใน EP ต่อๆ ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม